สวัสดีครับมาพบกับรายการ Chit Chat EP 35 แล้วนะครับผม เอาฮะรายการ Chit Chat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็นั่ง react ว่าเฮ้ยนี่เป็นชิดหรือเป็นแชทวะ ใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันด้วยนะครับผม อย่าลืมครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีแชทอะไรบ้าง อีกสักหน่อยดีไหม อ๋อแชทเหรอขอบ่นหน่อย ช่วงนี้บอกตรงนะอากาศดีมากครับดีที่ไม่ คืออูดไม่พอเว้ย จริงๆนะประเทศเราอ่ะขาดแค่ต้นงิ้วอ่ะ กระทะทองแดง ไอสัตว์เหมือนอยู่ในนรกเชียดชัด เชัดชัด ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์ชิดแชทอะไรบ้างครับไป ไม่ดังเลย มีหนึ่ง missed call การโทรด้วยเสียงไม่ได้รับสายแตะเพื่อโทรกลับเดี๋ยวนี้โทรไปไม่เคยจะรับนะมึงอ่ะ มีโทรศัพท์ไว้ทำไมวะเน้นติดตัวไม่เน้นติดต่อมึงอยู่กับผู้ชายเหรอแน่นอนเพื่อนรัก แม่ไอ้เราก็ตรงๆนะเนี่ย บอกตรงนะ ไม่รับสายแบบนี้เวลาอกหักอ่ะมึงอย่าหากูอย่างนี้นะ บอกตรงกูจะสมให้เวน รับสายหน่อยก็ได้ แหมเพื่อนมันก็รู้ทัน แล้วกูว่าไม่ใช่ครั้งแรกอย่างแน่นอน ชาส่งรูปกองฟืนไปคืออะไรอ่ะเราแค่อยากรื้อฟืนเรื่องของเรา จะรื้อหน้ามันก่อนเลยอะ พิมพ์ไม่ดีก็ได้ มามุกเนี้ยกูไม่ทันหรอก สักแป๊บส่งรูปผัวมา เดี๋ยวรู้เรื่องรื้อฟืนเดี๋ยวผัวมันช่วยรื้อก็ได้ และแถมเผาให้ด้วยฌาปนกิจให้อีก ไงชัดเจนมะล่ะ มีผัวไม่มีแผลเว้ย น้องพิมพ์โสดใช่ไหมครับ ค่ะจะจีบเหรอคะรู้ได้ไงพี่ดูจากหนังหน้าน้องอะครับคงไม่มีใครจีบ ยังพิมพ์ไม่จบเลยครับแล้วนี่พี่บอสโสดไหมคะเราลองมาคุยกันดูอะมา ช็อต feel เหมือนกูเลย <laughs> เซิร์ช มองตรงด่าคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ทันเลย มึงก็ไวเกิน บอกตรงนะไอคนชื่อบอสอ่ะมึงมีกว่าผู้หญิงอีกนะ มึงแซะเป็นแฉลงไม่ได้อีเวน เวลา 15.40 น.หยุดเพ้อหยุดดิดดึงหยุดส่องหยุดให้ความหวังตัวเองสักทีเขาไม่มีทางกลับมาแล้ว ตอนแรกว่าจะกลับอะไอ้ดิดดึงนั่นคืออะไรวะ กูยูเทิร์นไม่กลับมาก็ได้วะ แปลไทยเป็นไทยกูทีดิ อ๋อคิดถึงแต่รีบไปหน่อย น้ำตาจะไหล ที่มึงพิมพ์ผิดเนี่ย <laughs> มึงมีคนทักมาจีบกูอ่ะแต่กูกลัวทำไมกูกลัวเขาเหี้ยใส่กลัวเจ็บอีกไม่ต้องกลัวมึงเหี้ยกว่าเขาเยอะ กูรู้นะบางทีมึงเป็นเพื่อนรักกูแต่มึงก็ไม่ตรงขนาดนี้ก็ได้ มึงให้ความหวังหรือมึงอยู่เข้าข้างกูบ้างก็ได้ ให้รู้ว่ากูอ่ะมีมึงเป็นเพื่อน ไม่ได้มีมึงเป็นศัตรูอีเวน มึงก็ตรงไป มึงไม่เลี้ยวบ้างเลยไง กูว่ากูพอละ รอบที่1,500,000แล้วนะมึง พอแบบใดวะ พอไหน พอเพียงเหรอหรืออะไร นี่ต้องแท็กเพื่อนกันเลยนะ กูนี่ก็หมาเหมือนกัน หมารอบที่1,500,000 1,600,000แล้วเนี่ย มึงนี่ก็บ่อยเกินอีเวน อาหารหมาเป็นลิตรไม่พออ่ะบองตองเฮ้ยเพื่อนมึงเทน้องเขาทำไมวะเขาพิมพ์ไทยไม่ถูกคุยด้วยแล้วหงุดหงิด กูก็เป็น ไม่ต้องง่ายๆค้ากะขาเนี่ย มึงช่วยพิมพ์ไม่ถูกก่อน ว่าไงค่ะ ขอโทษนะค่ะ มึงเข้าใจความหมายไหม คืออยากคุยกับคนปัญญาชนน่ะไม่ใช่ปัญญาอ่อน เข้าใจว่ามึงมีทักษะในการพิมพ์แต่มึงช่วยเรียบเรียงใหม่ได้ปะวะ กูลอยๆวันนี้สิ้นปีแรกกันมาสคสเหรอแลกมากับมึงนี่แหละ หลายเที่ยวนะมึงอ่ะ มึงดุจังวะ ตอนเด็กมึงนอนหงายบ่อยเหรอ หรือมึงกินน้ำตาลเยอะไปหรือขาดน้ำตาล บอกกูหน่อยกูได้รู้ ดุอะไรขนาดนั้นกูไม่ดื้อหรอกพูดดีๆอีเวน ก็สิ้นปีให้กูแลกอะไรแลกของขวัญกับซานต้าเหรอ ผมก็พูดมาเลยเวน มึงจำไว้เลยกูไม่มีทางทิ้งเพื่อนอย่างมึงหรอกเพราะกูเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับมึงเหรอเปล่าเพราะมึงรู้ความลับกูเยอะฮ่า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 ดี มึงนี่ตัวอันตรายเลย อันตรายมึงอะทิ้งไม่ได้เลยเวน มีตัวมึงอะต้องไว้ใกล้ตัว เวลาใกล้ตัวเหมือนนักมวยอะมันต่อยกูยาก มึงก็ต่อยกูกูปลายคางมึงก่อนเลย มึงเก่งอะกูเนี่ย ปล่อยไม่ได้ ทักครับแต่งค่ะหนูเลี้ยงพี่มา3 ปีแล้ว เดี๋ยวนะมึงเล็งเป็น sniper เลยเหรอ แค่เป็นมะเร็งนี่มึงก่อโรคให้กูนานเลยนะ ให้กูได้คุยคำอื่นก่อน เหมือนมึงกระสันจะพิมพ์คำนี้ รอกูรอเลย3 ปี ปีที่4เหรอแน่นอน ตามปีเลยเวน เขาดูไม่ออกเหรอว่ากูไม่โอเค แล้วมึงดูไม่ออกเหรอว่าเขาไม่เคยสน กูว่าไอ้คนนี้ที่โดนทิ้งมาวะ ไอ้ที่ใช้ภาษาไทยไม่ถูกอ่ะ ว่าอ่านผิดอ่านถูกดูดี ว่านะครับอันเนี้ยวออะวะไม่เอกว่ะ ไม่ใช่วะนะ คือคนที่โดนทิ้งไงคนก่อนว่าที่พิมพ์ภาษาไทยไม่ถูกปะ กู come back หรือว่า call back re continue recruit อะไรก็ว่าไป พูดไปเรื่อยเลยกูเนี่ย จีบเขาดีป่ะมึงไม่ควรทำไมวะไม่ควรมีใครมึงอะ ไม่ได้ว่าจะขัดนะ ไม่กลัวเหลืออะไรวะเนี่ย กูเริ่มแยกไม่ออกกันเนี่ย ว่ามึงเรื่องจริงหรือมึงแค่กวน แล้วทำไมคนอย่างกูมีใครไม่ได้เหรอ กูมีเรื่องกับมึงได้นะ พูดลอยๆ ขอร้องนะครับอย่าไปล่อลวงเด็กน้องเขามีอนาคต ฟังนะเพื่อนๆ ขอร้องเลย บางทีเด็กก็มาอยากจะเราปะวะ ถึงอยากมารู้จักเราอยากมาแบบสานสัมพันธ์ แล้วกูผิดอะไรอ่ะ มึงก็จะว่า action reaction มา ตบมือครั้งเดียวไม่ดังหรอกบอกตรง ทักครับโสดค่ะรีบเหรออีหลาน เออก็จริงนะ หรือเขาอยู่ตะวันออกกลางมะฮะ เก็บทรงไม่อยู่ เหมือนไอ้ตะกี้เลยโสดค่ะแต่งงานเลย ใจเย็นคุยกันก่อน เหมือนเรารีบอ่ะ7 บวก 7เท่ากับเท่าไหร่14ไม่ใช่15ทำไมอ่ะก็กูคิดเกินเพื่อนไม่มึงโง่ กูเห็นด้วยนะ กูแยกไม่ออกเลยว่าเห็นด้วยกับมุกจีบหรือว่าเห็นด้วยกับมึงโง่เนี่ย แต่น่าคิดเกินเพื่อนก็ได้อยู่นะ สุดยอดไปเลยมุกคิดเลขเงี้ยแป๊กมาเยอะ อย่าอวดเยอะกันเดี๋ยวมึงเงิบ ไง สุดยอด เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันด้วยนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้มีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับว่า topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้นะฮะ ใครจะดูใครจะอะไรก็รอดูกันได้ ซึ่ง2 อาทิตย์ติดแล้วครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร้อนใช่ฮะ มันร้อนคนละแบบไอเวน ไปครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูจนจบแล้วก็ขอความอนุเคราะห์เลยครับคอมเมนต์กันแล้วก็เป็น community กันแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับไป